ไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนแล้วแต่ว่าทานเค็มทานเปรี้ยวทานเผ็ดแล้วแต่นะครับเราก็จะเริ่มด้วยหอยนางรมแน่ๆ มันแล้วแต่ความชอบนะก็ไม่มีผิดไม่มีถูกกะว่าตักครั้งเดียวไม่ต้องมาตักเพิ่ม อันนี้เดาว่าซีอิ๊วแน่นอน ป้ายมันหายไปแล้ว ซีอิ๊ว ง่วนเชียงหรือว่าภูเขาทองอะไรประมาณนี้แล้วก็ซอสงาต้องใส่ เพิ่มความหอมความมัน แต่ว่าใครที่ไม่ถนัดกินน้ำจิ้มหมาล่านะครับกินเป็นน้ำจิ้มสุกี้อย่างเดียวก็ได้อันนี้ไม่ต้องผสมอะไรเลยเพราะว่าทุกคนก็รู้จักอยู่แล้ว นะไม่มีอะไรแล้วก็อ่ะเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงใส่มะนาว นิดเดียวนะนิดเดียวแล้วก็จะเป็นพริกน้ำมัน ไอเนี่ยแหละตัวเพิ่มความเผ็ดผักชีก็ใส่ได้ ผมชอบผักชีหอมๆคนญี่ปุ่นก็ชอบนะผักชี ต้นหอมจ้า ใส่ไปเลยจ้า กระเทียมจ้า ตอนนี้คือไม่มีความเป็นของเหลวแล้วนะฮะเพราะว่ามีแต่อะไรไม่รู้เต็มเลย อุ้ยซอสเห็ดเหรอ ขอดมกัน ลองดู ซอสกระเทียมก็มา เดี๋ยวใส่ไปใส่มากลายเป็นว่ากินไม่ได้ผงชูรสชอบไหมเราไม่ใส่อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงป่ะเดี๋ยวทรงนั้นอันนี้น้ำตาลทรายขาว อันนี้ก็เกลือแน่ๆเลยน้ำมันงาต้องใส่เด้ป้ายมันเลือนๆน้ำมันงาน้ำมันงา <laughs> ใส่นิดนึง แล้วก็อย่าลืมงาขาว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าสูตรนี้